สวัสดีครับพบกับผมภูมิใจนะครับวันนี้ครับผมเนี่ยก็มาพร้อมกับนี่เลย ที แปดร้อย จากหนังเรื่อง Terminator Dark Fate ภาคที่หกนะครับซึ่งเป็นภาคล่าสุดของซีรีส์ Terminator เลยนะครับที่เจ้า ที แปดร้อย ตัวนี้นะครับเป็นหุ่นยนต์ครับซึ่งค่อนข้างที่จะงงนิดนึงนะถ้าใครแบบดูไม่ละเอียดพอแบบผมนะผมก็งงอยู่ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยสรุปคือมันเป็นยังไงก็ตัวนี้ ที แปดร้อย ตัวนี้ครับก็เป็นตัวดีนะครับซึ่งเป็นคู่หูของซาร่าคอนเนอร์เลยนะครับนี่เลย Terminator ที แปดร้อย ก็ตัวนี้ครับความพิเศษไฮไลท์เนี่ยมันก็อยู่ที่ กล่องมันนะครับนี่ คืออยากให้ดูว่ากล่องเนี่ยมัน สุดยอดมากมันต่อเป็นฉากๆเลยนะนี่ประมาณนี้เลย ก็คือต้องให้ดูจากด้านหลังกันครับก็คือด้านหลังตรงนี้นะครับคือเหมือนว่าถ้าเราพลิกกลับมาดูด้านนี้นะก็คือ เป็นตัวเดียวกันครับแต่อันนี้แค่หันหน้าก็คือ นี่ต้องให้ดูตรงมุมต้องดูตรงมุมเป็นไงดูแบบฉากมันมีความต่อกันไหมเออคือแบบ รายละเอียดโคตรดีอ่ะตัวกล่องนะคือแบบผมผมว้าวมากสำหรับตัวกล่องเนี่ยดูตรงมุมนี้ฉากก็ต่อกันนะ นี่ยังไงโคตรเฟี้ยวอ่ะเออแล้วก็ตรงนี้นะครับคือ ที่บอก Welcome to the day after Judgment Day นะครับก็คือเป็น ยินดีต้อนรับสู่วันหลังจากวันพิพากษานะครับก็คือถ้าใครอยากรู้นะครับว่าคำเนี้ยหมายความว่ายังไงก็ต้องไปหาดูในหนังกันเอาเองนะครับ ได้เวลาครับที่เราจะมาแกะกล่องกันเลย มา แกะกล่องกันเลยดีกว่า โอ้ตัวนี้แค่กล่องก็สวยงามมากเราต้องมาดูกันข้างในนะครับว่าจะสวยแค่ไหน มาเลย
Okay.
คือเห็นว่า Terminator ที่ผมบอกว่าเป็นหุ่นยนต์เนี่ยแล้วทำไมเอ๊ะมันดูเหมือนคนเลยก็คือ Terminator เนี่ยมันมีเป็นหุ่นยนต์นะแล้วก็หุ้มหนังด้วยคนนะเพื่อที่แบบ มันจะได้อยู่ในสังคมของผู้คนได้อย่างแนบเนียนนะแบบว่าจะได้แฝงตัวไปทำภารกิจอะไรแบบนี้ได้แล้วก็แต่นี้นะก็คือเป็นฉากนะครับตอนที่โดนเหมือนต่อสู้กันแล้ว หนังหลุดนะหนังหลุดเออแล้วก็มาดูรายละเอียดกันหน่อยดีกว่าก็คือ ค่อนข้างที่จะสวยนะ หน้าตาเนี่ยเหมือนนักแสดงในหนังเลยนะเหมือนแบบ ตั้งแต่รีวิว Bearbrick มารู้สึกว่านี่จะเป็นตัวหน้าตาที่เหมือนที่สุดนะที่เป็นแบบเป็นหน้าตาคนนะเออนี่เป็นตัวที่เหมือนที่สุดละเออ แล้วก็มาดูกันตรงถึงความเป็นหุ่นยนต์กันดีกว่าตาเนี่ยตาสีแดงนะตาสีแดงแล้วก็ มันได้ความเหล็กอะ แล้วคือแบบเหมือนมีข้อต่อแบบ เอาเหล็กจริงๆมาทำแล้วก็เนื้อคนเนี่ยผิวเนี่ยดูสีดิ ค่อนข้างที่จะคล้ายกันเลยนะแล้วก็รอยแบบรอยบาดแผลนะรอยบาดแผลก็คือโคตรโหดอะแบบมีเลือดเลยอะเอ๊ะแต่ผมก็งงๆอยู่นะว่า อืมคนยนต์มีเลือดได้ไงเออแต่อันอันนี้ก็ไม่เป็นไรหรอกนะแล้วก็มีแบบมีความเป็นเสื้อขาดกางเกงก็ขาดขาดยุ่ยยุ่ยลุยลุยนะครับ ก็ตัวนี้ครับราคาอยู่ที่ ห้าพัน ถึง ห้าพันห้าร้อย บาทก็ถ้าใครสนใจอยากจะได้ Bearbrick ไปจากผมนะครับก็สามารถติดต่อมาในคอมเมนต์ได้เลยแล้วก็ถ้าเสนอราคามาโอเคนะครับผมก็จะติดต่อกลับไปแล้วก็จะได้แบ่งปันไปให้เพื่อนๆได้ดูได้นำไปชมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วคลิปหน้าผมจะรีวิว Bearbrick ตัวไหน อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับบ๊ายบาย